ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย เอาร้องเพลงแหม ว่าแม่นห้องไห้ร้องเพลง Baby
อีกหาไม่เกิด
ว้าว ทำอะไรเปาทำอะไร หืมว่าไง ครับ
มันก็มีอยู่ดอกยังเหี่ยว โอ้ยไงบ่รู้สิ มันไม่ใช่
หมาป่าเหรอ มีหมาป่าด้วยเหรอ
อยู่หันหลังตอนไม่พอควรอยู่
แน่แน่เดี๋ยวตกลงมาดีๆ ครับ ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
นี่เหี่ยวแต่นี่เป็นขี้ไหล มันคือว่าผ้ากับเดือดร้อนนี่ว่าคน
อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ครับ
นี่บ่ว่ากันนี่
ครับมันยัง ครับ โอเค ครับ
เลยพามันเห็น ไล่เองเลย
อืม วาย เอาคือเสียงหัวดังแท้ เจ็บไหม เจ็บไหมลูก ไม่เจ็บ เฮ้ยหัวเราะการแสดงมาก <laughs> ตก ไม่เอาครับเดี๋ยวตก เดี๋ยวตก อืมเดี๋ยวตก
เอามันก็บ่เปิดความคิดใส่
ตกนะ
โอ้มันได้แปลง มันปิด มันปิดกั้นบักหลาย
เดี๋ยวเห็นไหมเมื่อกี้วิธีเลี้ยวรถอ่างเปา โอ้โหสุดยอดจริงๆ เอา อืม อืมเสียงใคร อุ้ยยุงยุงกัดเหรอ เอาเอาระวังหลบ <laughs> มันไม่ใช่ยุงนะมันเป็นเหมือนขมัดเขม่า ควันไฟ เขม่า <laughs> ขมัด ก็มาเร็วแท้ ว้าวเอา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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เล่นเบาๆเออ หืม อะไรอ่ะ <laughs>